大家好，欢迎你们来到汉语课。สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในบทที่สามนะคะ ชื่อเรื่องของเราก็คือหนีเสียงหมายเฉินเหมอนะคะหนีเสียงหมายเฉินเหมอก็คือคุณต้องการซื้ออะไรนะคะ keyword ของเราในบทนี้นะคะก็คือคำว่าเสียงนะคะ เสียง เป็นการบอกหรือการถามถึงความต้องการนะคะอ่าเรามาดูคำศัพท์ เรามาดูที่คำศัพท์นะคะคำที่หนึ่งเลยนะคะ คำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะอ่านว่า เสียงนะคะคำศัพท์คำที่หนึ่งอ่านว่าเสียง C บวกกับสระเอียงใส่เสียงที่สามเป็นเสียงนะคะเสียงแปลว่าคิดนะคะคิด อยากจะหรือต้องการนะคะ หรืออีกหนึ่งความหมายนะคะคำว่าเสียงนี้แปลว่าคิดถึงก็ได้นะคะ我想你ฉันคิดถึงคุณนะคะแต่ว่าในบทนี้เราแปลว่าต้องการนะคะต้องการคิดหรืออยากจะนะคะ ต่อไปมาดูคำศัพท์คำที่สองค่ะ คำนี้อ่านว่าปิ่งการนะคะอ่านว่าปิ่ง การนะคะ ปบวกกับสระอิงนะคะใช้เสียงที่สามปิ้งปิ่งปิ่งนะคะแล้วก็กันนะคะเกออันกันนะคะแปลว่าคุกกี้นะคะ ต่อไปค่ะ คำที่สามนะคะอ่านว่า กัวจือนะคะคำนี้อ่านว่ากัวจือนะคะกัวจือ แปลว่าน้ำผลไม้นะคะ ต่อไปค่ะ คำที่สี่นะคะ คำนี้อ่านว่าซิน ซินนะคะ ซีบวกกับสระอินนะคะซินใส่เสียงที่หนึ่งเป็นซินเหมือนเดิมนะคะแปลว่าใหม่นะคะซินแปลว่าใหม่นะคะ คำต่อไปค่ะคำนี้ความหมายของเราก็คือเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าอ่านว่าอีฟูนะคะอีฟู อีฟูนะคะแปลว่าเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งคำนะคะคำนี้อ่านว่าหนีเมิน หนีเมิน หนีเมินแปลว่าพวกเธอนะคะหรือพวกคุณนะคะคำว่าหนีแปลว่าคุณ เมื่อเติมคำว่าเหมินลงไปนะคะเหมินคำนี้แปลว่าพวกนะคะ เติมคำว่าเหมินเข้าไปจะเป็นพหูพจน์ทันทีหนีเหมินรวมกันเป็นพวกเธอหรือพวกคุณ ถ้าเปลี่ยนจากหนีเป็นวอ วอเมิน วอเมินก็จะแปลว่าพวกเรานะคะ ทาเมินพวกเขา นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูต่อนะคะ ก็ยังไม่จบนะคะคำศัพท์ คำต่อไปนะคะ ก็คือคำว่าต้านเก่านะคะต้านเกาคำนี้อ่านว่าต้านเกาเตบวกกับสระอันนะคะใส่เสียงที่สี่เป็นต้าน เกานะคะแปลว่าเค้ก ต้านเกาแปลว่าเค้กนะคะคำต่อไป คำนี้อ่านว่าปิ้งฉีหลินนะคะ ปิ้งฉีหลินแปลว่าไอศกรีม คำว่าปิงแปลว่าน้ำแข็งนะคะ คำนี้ ปิ้งฉีหลินรวมกันเป็นไอศกรีมนะคะ คำสุดท้ายนะคะ คำสุดท้ายอ่านว่า โตนะคะคำนี้อ่านว่าโตเตบวกกับสระโอ โตโตแปลว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะแปลว่าทั้งหมด อ๋ออ่ะทีนี้เรามาทวนคำศัพท์อีกหนึ่งรอบนะคะ ทวนคำศัพท์อีกหนึ่งรอบ คำที่หนึ่งนะคะ คำที่หนึ่งอ่านว่าเสียง เสียงแปลว่าคิดอยากจะหรือต้องการนะคะคำที่สอง ปิ่งกันปิ่งกันแปลว่าคุกกี้นะคะต่อไปกัวจื้อ กัวจื้อแปลว่าน้ำผลไม้นะคะ ซิน ซิน ใหม่นะคะ衣服衣服แปลว่าเสื้อผ้านะคะซิน衣服ซิน衣服แปลว่าเสื้อผ้าใหม่นะคะ อ่ะคำต่อไปเลยนะคะ คือคำว่าหนีเมินหนีเมินแปลว่าพวกเธอนะคะหรือพวกคุณ ต้านเกา ต้านเกา เค้กนะคะ ปิ้งฉีหลินปิ้งฉีหลินไอศกรีมแล้วก็สุดท้ายนะคะโต โตแปลว่าทั้งหมดนะคะ อ่าต่อไป ก็จะเป็น แบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนคัด ตัวอักษรจีนลงไปนะคะ ในช่องที่เขากำหนดให้เนาะ มีนักเรียนหลายคนสงสัยนะคะว่าคัดยังไงนะคะ เราก็คัดตามตัวอย่างช่องแรกนะคะ เขามีให้เราทั้งหมด แปด ช่องนะคะ เราก็คัดไป แปด ตัว องค์ประกอบสัดส่วนนะคะ ก็ให้แบ่งตามตัวอย่างนะคะ ส่วนช่องอ่าส่วนแถวที่อยู่ด้านบนนะคะ คือการเขียนลำดับขีดนะคะ เขาเรียกว่าวิธีการเขียนนะคะ หรือลำดับขีดที่เราจะต้องเขียนก่อนนะคะ เส้นนี้เส้นที่หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็เขียนไปตามลำดับนะคะ จนเป็นคำนี้นะคะ คือคำว่าเสียงนะคะ เราก็เขียนคัดไปคำว่าเสียงไปให้ครบนะคะ แปดตัวนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ มาดูต่อในเรื่องของบทสนทนานะคะ เดี๋ยวดูนิดนึง อ่ะ หมดแล้วนี่มีแต่การคัดนะคะ ให้นักเรียนฝึกคัดตัวอักษรจีนนะ ต่อไปมาดูบทสนทนานะคะ บทสนทนา อ่า เรื่อง你想买什么นะคะ เธอต้องการซื้ออะไรนะคะ你你แปลว่าคุณนะคะ เสียงแปลว่าอยากหรือต้องการหรือคิด หรืออยากจะนะคะหมายแปลว่าซื้อนะคะเฉินเมอแปลว่าอะไรนะคะ คุณต้องการจะซื้ออะไรนะคะ ประโยคนี้เรียงเหมือนกับภาษาไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นประโยคที่ค่อนข้างง่ายนะคะ ทีนี้มาดูต่อ มาดูประโยคบทสนทนานะคะ มาดูกรอบที่หนึ่งนะคะ กรอบแรก ภาพแรกนะคะ เขาบอกว่า你想买什么เธอต้องการจะซื้ออะไรนะคะ เป็นประโยคเดียวกันกับหัวข้อนี้นะคะ keyword ของเราก็คือคำว่า想นะคะ อยาก หรือต้องการนะคะ你想买什么เธอต้องการซื้ออะไร เขาตอบว่า ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่าวอเสียงหมายอ่ะปิ่งการนะคะ สังเกตนะคะ วิธีการตอบของเขา เขาเปลี่ยนแค่ประธานนะคะ เขาจะเปลี่ยนแค่ประธานนะคะ และสิ่งที่ต้องการ อ่ะ เปลี่ยนประธาน อ่ะ เปลี่ยนจากนีเป็นวอ และเปลี่ยนจากคำว่าเฉินเมอที่แปลว่าอะไร เป็นสิ่งที่ต้องการนะคะ ก็คือคำว่าปิ่งการเนาะ ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ你想买什么เธอต้องการซื้ออะไร เธอก็ตอบว่า我想买饼干我想买饼干ฉันต้องการซื้อคุกกี้นะคะ 饼干แปลว่าคุกกี้นะคะ อันนี้คือการถามถึงความต้องการนะคะ ทีนี้มาดูต่อนะคะ มาดูต่อภาพที่สอง ภาพที่สองก็เป็นภาพอยู่ที่หน้าตู้นะคะ หน้าตู้เครื่องดื่มใช่ไหมคะ เรามาดูคำถามของเขา เขาถามว่าอะไรอ่ะผู้หญิงคนนี้ก็ถามว่า你想买什么อีกแล้วเหมือนเดิม ถามเหมือนเดิมเลยนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่าวอเสียงใหม่อ่าแล้วใส่สิ่งที่ต้องการลงไปวอเสียงใหม่กัวจื้อนะคะ ฉันต้องการที่จะซื้อน้ำผลไม้นะคะ ก็เป็นการตอบอย่างง่ายเนาะ มาดูภาพต่อไปเลยนะคะ เขาถามว่า你想买什么อีกแล้วนะคะ เป็นการทวนนะคะ เป็นการย้ำ ย้ำอีกหนึ่งรอบ ย้ำการถามนะคะ เสียงอยากนะคะ ต้องการ คุณต้องการที่จะซื้ออะไร หรือเธอต้องการจะซื้ออะไรนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่าวอเสียงใหม่ซินอีฝูอ่ามีคำว่าซินเพิ่มเข้ามานะคะ เป็นการขยายนะคะ คำว่าซินแปลว่าใหม่นะคะ ใส่ไว้ข้างหน้าอีฝูเพื่อเป็นการขยายคำว่าอีฝูนะคะวอเสียงใหม่ซินอีฝูฉันเนี่ยต้องการซื้อเสื้อผ้าใหม่นะคะ ก็เป็นประโยคการถามถึงความต้องการนะคะ โดยใช้คำว่าเสียงในประโยคภาษาจีนนะคะบทสนทนาต่อไปนะคะ ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะคะะทีนี้มาดูประโยคแรกนะคะ ประโยคแรกเขาบอกว่าหมิงเทียนอ่าหมิงเทียนคำว่าหมิงเทียนเนี่ยแปลว่าพรุ่งนี้นะคะหมิงเทียนแปลว่าพรุ่งนี้จินเทียนคือวันนี้หมิงเทียนคือพรุ่งนี้หมิงเทียนชื่อชื่อแปลว่าเป็นคือใช่ค่ะชื่อแปลว่าเป็นคือใช่ประโยคนี้แปลว่าเป็นหรือแปลว่าคือนะคะหมิงเทียนชื่อหมาหนีหมาหนีนี่เป็นชื่อคนนะคะหมาหนีอ่าน่าจะชื่อมณีนะคะในภาษาไทยเนาะหมิงเทียนชื่อหมาหนีเตอะเชิงรื่ออ่าเรามาดูตรงนี้นิดนึงคำว่าหมาหนีเตอะเชิงรื่อนะคะหมาหนีเตอะเชิงรื่อก็คือวันเกิดของมณีนะคะคำว่าเชิงรื่อแปลว่าวันเกิดเตอะแปลว่าของนะคะแปลจากข้างหลังนะคะไปข้างหน้านะคะเชิงรื่อนะคะวันเกิดหมาหนีเตอะเชิงรื่อก็คือวันเกิดของมณีนะคะหมิงเทียนชื่อหมาหนีเตอะเชิงรื่อนะคะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของมณีนะคะต่อไป 你们อ่า你们นะคะ你们คือพวกคุณนะคะ你们想买พวกคุณต้องการซื้อนะคะ想买什么พวกคุณต้องการที่จะซื้ออะไรนะคะ อันนี้เราซื้อลืมแปลให้นะคะ พวกคุณต้องการซื้ออะไรนะคะ ทีนี้มาดูคำตอบนะคะของแต่ละคนนะคะว่าใครอยากซื้ออะไรกันบ้างนะคะ มาดูประโยคที่หนึ่งเขาบอกว่า วอ วอเสียงใหม่ต้านเก่านะคะ วอนะคะวอแปลว่าฉันนะคะวอเสียงใหม่ใหม่นะคะวอเสียงใหม่ฉันต้องการที่จะซื้อต้านเก่านะคะต้านเก่าก็คือขนมเค้กนะคะวอเสียงใหม่ต้านเก่า ฉันต้องการซื้อขนมเค้กนะคะ อ่ะมาดูคนที่สามนะคะ คนที่สามเขาบอกว่า วอเสียงใหม่ถางกัววอเสียงใหม่ถางกัวถางกัวเป็นคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะที่ไม่มีในหมวดคำศัพท์ที่เราอ่านไปเมื่อกี้นะคะ ถางกัวแปลว่า ลูกอมนะคะถางกัวก็คือลูกอมนะคะ ผมต้องการที่จะซื้อลูกอมเขาบอกว่าเขาต้องการซื้อลูกอมนะ อ่ะมาดูคนต่อไปเลยนะคะเขาบอกว่า你们都买吃的อ่า你们พวกคุณโต ต่างก็หรือล้วนแล้วแต่หรือแปลว่าทั้งหมดนะคะ你们都买ซื้อชื่อ的ชื่อแปลว่ากินนะคะชื่อเตะก็คืออาหารหรือว่าของกินนะคะ เป็นการเน้นย้ำนะคะ พวกคุณเนี่ย จะซื้อของกินทั้งหมดเลยเหรออ่ะพวกคุณเนี่ยต่างก็ซื้อของกินทั้งหมดเลยนะคะ我买นะคะ我ฉัน买แปลว่าซื้อ我买งั้นฉันน่ะงั้นผมอ่ะซื้อหวานจี้ปะนะคะหวานจี้ก็คือของเล่นนะคะหวานจี้ก็เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ หวานจี้คือของเล่นนะคะอ่าพวกคุณเนี่ยจะซื้อของกินทั้งหมดเลยเหรอหรือว่าพวกคุณเนี่ยต่างก็ซื้ออาหารทั้งหมดเลย ผมอ่ะจะซื้อของเล่นนะเขาบอกงี้นะคะอ่ะต่อไป ก็อีกหนึ่งคนนะคะเขาก็บอกว่า我想买冰淇淋นะคะฉันเนี่ยต้องการที่จะซื้อปิงฉีหลินนะคะปิงฉีหลินก็คือไอศกรีมนะคะฉันเนี่ยต้องการที่จะซื้อไอศกรีมหรืออยากจะซื้อไอศกรีมนะ อ่ะทีนี้อันนี้ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะในวันเกิดของ มณีนะคะ ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเป็นหวัดนิดหน่อยเนาะทีนี้มาดูต่อนะคะอ่าบทสนทนาเราก็จบไปแล้ว ก็จะเป็นการฝึกสนทนา ฝึกสนทนาในที่นี้ก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นการเน้นประโยคให้เราทราบนะคะ การใช้ประโยคนะคะ มาดูที่ช่องแรก ช่องแรกเขาก็ให้เราเป็นการฝึกแต่งประโยคหรือเป็นการเพิ่มเพิ่มประโยคนะคะ เพิ่มคำศัพท์เพื่อให้เป็นประโยคนะคะ มาดูคำที่หนึ่ง 饼干นะคะ 饼干ก็คือคุกกี้ เพิ่มคำว่า买เข้ามา ประโยคที่สองเขาเพิ่มคำว่า买เข้ามาเป็น买饼干买饼干แปลว่าซื้อคุกกี้นะคะะมาดูประโยคที่สามเขาเพิ่มคำว่าเสียงเข้ามาเป็น想买饼干想买饼干ก็คือต้องการซื้อคุกกี้ และประโยคที่สี่นะคะ เพิ่มประธานเข้ามา คือเพิ่มคำว่า我เข้ามานะคะ เป็น我想买我想买饼干นะคะ ฉันต้องการซื้อคุกกี้นะคะะมาดูต่อเลยนะคะ อันนี้คือการแต่งประโยคนะคะ เพิ่มประโยคนะคะ จากคำศัพท์ ทีนี้เรามาดูรูปประโยคของคำถามและการตอบนะคะ ในการใช้คำศัพท์คำว่าเสียงนะคะ ที่เป็น keyword ของบทนี้เนาะะมาดูคำถามนะคะคำถามก็ ถามว่าวิธีการถามก็คือ你想买什么คุณต้องการซื้ออะไร หรือเธอต้องการซื้ออะไรนะคะ วิธีการตอบนะคะ เปลี่ยนแค่ประธานนะคะ เปลี่ยนจาก你เป็น我นะคะ我想买และเปลี่ยนจากคำว่า什么เป็นสิ่งที่ต้องการนะคะ เป็น我想买新衣服นะคะ新衣服ก็แปลว่าเสื้อผ้าใหม่นะคะ ฉันเนี่ยต้องการที่จะซื้อเสื้อผ้าใหม่นะคะะทีนี้มาดูต่อนะคะ มาดูคำศัพท์ที่อยู่ด้านขวามือนะคะ มีคำว่ากัวจื้อ กัวจื้อเนี่ยแปลว่าน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็คำว่าซินกังปีเป็นคำศัพท์เพิ่มเข้ามาอีกแล้วนะคะซินแปลว่าใหม่ใช่ไหมคะ กังปีเนี่ยแปลว่าปากกานะคะ ซินกังปีก็คือปากกาใหม่นะคะ แล้วก็คำสุดท้ายนะคะเหวินจุยอันนี้ก็เพิ่มเข้ามาใหม่นะคะเหวินจุยแปลว่าเครื่องเขียนหรืออุปกรณ์การเรียนนั่นเองนะคะ เขาให้เราเอาคำศัพท์สีชมพูนะคะ มาฝึกแต่งประโยค ในประโยคที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ถามและตอบนะคะ เช่น สมมุติว่าเราเอาคำว่ากัวจือนะคะ น้ำผลไม้นะคะ มาแต่งประโยคก็คือฉันเนี่ยต้องการซื้อน้ำผลไม้นะ A ก็จะถามว่าหนีเสียงหมายเฉินเมอ B ก็จะตอบว่า วอเสียงหมายกัวจือนะคะ เปลี่ยนจากซินอีฝูเป็นกัวจือนะคะวอเสียงหมายกัวจือฉันต้องการซื้อ น้ำผลไม้นะคะ นักเรียนสามารถเอาประโยคเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เช่น เช่น กับการไปซื้อของ หรือถ้าใช้ในโรงเรียนใช้ง่ายๆ คือใช้ที่โรงอาหารได้นะคะ คุณต้องการซื้ออะไร คุณอยากจะกินอะไรนะคะ อ่าทีนี้มาดูคำศัพท์คำที่สองนะคะซินกังปีก็คือปากกาใหม่ เราก็เปลี่ยนอีกค่ะ你想买什么我想买新钢笔ฉันต้องการซื้อปากกาใหม่นะคะ แล้วก็คำสุดท้ายคำว่าเหวินจุยที่แปลว่าเครื่องเขียนนะคะ你想买什么คุณต้องการซื้ออะไร我想买文具นะคะ ฉันต้องการที่จะซื้อเครื่องเขียนนะคะ ก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ จากคำว่าใหม่นะคะคำว่าใหม่เนี่ยแปลว่าซื้อนะคะ เป็นกริยาใช่ไหมคะ เป็นกริยาเราสามารถเปลี่ยนกริยาได้นะคะ เช่นมีอ่ะประโยคเขาเดิมเขาคือหนีเสียงใหม่ใช่ไหมเราอาจจะเปลี่ยนคำว่าใหม่เป็นคำกริยาตัวอื่น เช่นคำว่ากินอย่างเงี้ยคำว่ากินก็คือชื่อใช่ไหมคะ你想吃什么อ่ะก็จะแปลว่า คุณเนี่ยต้องการที่จะกินอะไรหรือคุณอยากกินอะไรนะคะ เปลี่ยนจากคำว่าหมายเป็นคำว่าชื่อนะคะ เวลาตอบนะคะ เราก็เปลี่ยนกริยาเหมือนกันนะคะ เป็น我想吃อ่ะ我想吃面包อย่างเงี้ยอ่ะฉันอยากกินขนมปังนะคะ ก็เปลี่ยนง่ายๆนะคะ ก็เปลี่ยนที่คำกริยาเนาะ อันนี้คือเพิ่มเติมประโยคให้นักเรียนสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ในชีวิตประจำวันเราอาจจะพูดภาษาไทยคำ พูดภาษาจีนคำ พูดภาษาอังกฤษคำก็ได้ ถ้ารูปประโยคเรายังไม่คล่องเราก็อาจจะพูดเป็นคำศัพท์สั้นๆก่อนก็ได้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น แบบฝึกหัดแล้วนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ในบทที่สามและบทสนทนาการใช้ประโยค โดยมีส่วนประกอบของคำว่าเสียงเนาะก็จบไปแล้วก็จะเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะพูดคร่าวๆนะคะ แต่จะยังไม่เขียนเฉลยลงไป ก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ลองทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งหนังสือนะคะในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะ สงสัยอะไรก็ให้ทักมาถามได้เลยนะคะะมาดูคร่าวๆนะคะ แบบฝึกหัดเรา มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวจีนถ้าเราจำตัวจีนได้เราก็ ก็เลิศละสำหรับ แบบฝึกหัดหน่วยนี้นะคะสำหรับแบบฝึกหัดข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าปิ้งฉีหลินนะคะคำแรกก็คือปิ้งฉีหลิน ปิ้งฉีหลินคืออะไรเอ่ยคือไอศกรีมใช่ไหมคะเราก็ลากมาที่ไอศครีมอะ ลากให้ดูเลยละกันนะคะจะได้เช็คคำตอบไปด้วยเลยอ่ะต่อไปคำที่สอง 衣服衣服แปลว่าเสื้อนะคะเสื้อผ้าอ่าโยงไปเลยเสื้อผ้า แล้วก็ลองทบทวนนะคะดูว่าที่เราทำไปถูกหรือเปล่านะคะ ต้านเกาแปลว่าขนมเค้กนะคะ ลากไปเลยรูปที่เป็นขนมเค้กนะคะ แล้วก็ กัวจื้อนะคะกัวจื้อก็คือน้ำผลไม้ สุดท้ายนะคะปิ่งการปิ่งการคือคุกกี้นะคะ อ่ะก็ลองเช็คคำตอบดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดสำหรับการทบทวนคำศัพท์เนาะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดที่สอง นะคะ แบบฝึกหัดที่สองก็ให้นักเรียนเติมบทสนทนาให้สมบูรณ์นะคะโดยจากการดูภาพนะคะให้ดูภาพและเติมบทสนทนาแล้วก็เติมลงไป B อ่ะเรามาดู มันมีเครื่องหมายใบให้เราอยู่ใช่ไหมคะเครื่องหมาย question mark เครื่องหมายคำถามนะคะเพราะฉะนั้น A จะต้องเป็นคำถามให้เราเติมคำถามลงไป มาดูคำตอบนะคะ B ตอบว่า我想买冰冰淇淋นะคะ我想买冰淇淋ฉันเนี่ยต้องการที่จะ ซื้อไอศกรีมนะคะเพราะฉะนั้น A จะต้องถามว่าอะไรเอ่ย A ก็จะต้องถามว่า你想买什么ใช่ไหมคะ你想买什么เราก็ตอบลงไปนะคะ คุณต้องการที่จะซื้ออะไรอ่ะมาดูข้อที่สองอ่ะตอบแบบนี้นะคะ你想买什么อ่ะมาดูข้อที่สองนะคะมันเป็นภาพอ่ะให้ดูที่ภาพก่อนเขาถามมาแล้วว่า你想买什么คุณต้องการซื้ออะไร เรามาดูที่ภาพรูปภาพนี้นะจะเป็นลูกอมนะคะลูกกวาดลูกอมนะคะ ก็คือลูกอมคืออะไรคะ ลูกอมของเราก็คือ ถามกัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่าหวอเสียงใหม่ ตอบเหมือนข้อหนึ่งเลยหวอเสียงใหม่เปลี่ยนจากปิงฉีหลินเป็นถางกัวนะคะก็เติมลงไปเนาะ มาดูข้อที่สามนะคะ มีแค่สามข้อเท่านั้นนะคะ ข้อที่สามเขาถามอีกแล้วว่า你想买什么คุณต้องการที่จะซื้ออะไร ทีนี้เรามาดูที่ภาพมันมีสองภาพนะคะ ภาพนี้มีสองภาพละ ก็คือต้องตอบสองอย่างนะคะ B ก็ตอบว่าวอเสียงใหม่ฉันต้องการที่จะซื้อ ขนมเค้กคืออะไรคะ ขนมเค้กก็คือต้านเก่านะคะ แล้วก็คุกกี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราตอบว่า我想买蛋糕和饼干นะคะ ใส่คำว่าเหอลงไปด้วยนะคะ ที่แปลว่าและเนาะ ก็ให้นักเรียนเช็คคำตอบนะคะ แล้วก็ส่งงานได้ที่กลุ่มนะคะ นักเรียนสามารถส่งงานย้อนหลังได้เลยนะคะ สำหรับงานที่นักเรียนยังไม่ได้ทำนะคะ สำหรับวันนี้ ถ้ามีข้อสงสัยนะคะ ให้นักเรียนสามารถทักหาเราซื้อในกลุ่มได้เลยนะคะ ก็今天先到这，谢谢你们，再见ค่ะ。